ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ I Love Thailand ทีมกัปตันวิลลี่ กัปตันโกติ มาเช็คกันนะคะว่าคุณสนิทสนมกลมเกลียวกับประเทศไทยและมีความรู้เกี่ยวกับประเทศของเรามากแค่ไหน ดูคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทราบคำตอบแล้วรีบกดไฟเลย
ร้องอันดับหนึ่ง ได้แก่
แต้วเคยดูป่ะ
โอ้โหอย่าพูด
ตอนนั้นแต้วยังไม่ตายจากชาติก่อนเลย ฝันดีและฝันเด่น ออกอัลบั้มมาแล้วกี่ชุด รอบนี้ต้องสะกดคำที่เรากำหนดให้ถูกต้อง หมูหยองที่เรารับประทานทุกวันทุกวัน สะกดยังไงคะ
โอ้ยง่ายอ่ะ
คุยเลยคุยคุยเลยคุยคุยเลย
บอกมาเลย
หอหีบ มอม้าสระอู หอหีบ ยอยักษ์ออ่างงองู หมูหยอง
หมูหยอง
ถูกไหม
คะ
อาจจะผิด
หมูหยอง ก็ไม่หมูนะ
มีใช่ด้วยเหรอ
หมูหยองสะกดยังไงคะ
มันมีสะกดยังไง
จริงเหรอ จริงเหรอไม่รู้เหมือนกัน
เราจะมาทายชื่อบุคคลสำคัญในบ้านเมืองของเรา
เป็นคู่จิ้นของณเดชน์
มีคอนเสิร์ตเยอะศิลปินเบอร์หนึ่งของประเทศไทย
พี่คนนี้อยู่ในพวก ขยับเหงือกเป็นผู้หญิงคนเดียว
พี่แหม่มสุริวา
มีลูกแล้วเป็นนางแบบ The Face Thailand
ลูกเกดโอ้โห
อะไรวะ
โอ้
อะไรอ่ะ
ไอ้เนี่ย
โอ้โหทำไมแล้วโอ้โห
อะไรอ่ะ
นางเอกช่อง 3
แต้วแต้ว
เอ้ยทำไมรู้วะ
คราวนี้ไปดูซิว่าจะรู้จักสถานที่สำคัญสำคัญในเมืองไทยกันขนาดไหนนะคะ เราจะเล่นกันก็คือการเติมคำในช่องว่าง
ขอตอบครับ
สถานที่นี้คือที่ไหน
ตลาดน้ำดำเนินสะดวกครับ ทะเลแหวกหมู่เกาะสุรินทร์ครับ
ภูทับเบิกค่ะ
บึงบรเพชรครับ
เขาคิชกูฏ
อะไรขาวๆนี่แหละ
มอหินขาว
มอหินขาวใช่ครับผมพี่ก้อง The Face อะ
มอหินขาว เอาอยู่ตรงไหนพาไปหน่อยพี่ก้อง
อะไร
ลงมาลงมาอีกลงมาอีก
ใต้อ่ะอันใต้อ่ะ
เดี๋ยว
เอาไหนตรงไหนตรงไหน เรื่องราวของเกมนี้เราจะมีกล่องของขวัญหนึ่งกล่องกล่องใหญ่เบ้อเร่อเลย เดี๋ยวกล่องเนี้ยพอ4 นาทีครึ่งไปอยู่ที่ใครจะเป็นของคนนั้นทันที พร้อมกันนั้นก็จะระเบิดออกมาด้วยตูมไร่กับหนึ่งงานอะไรใหญ่กว่ากัน
งานคืออะไรวะ
หนึ่งไร่กับ หนึ่งงานไม่ใช่ ส่งซี่ส่ง นางตานีเป็นผีจากต้นอะไร
ต้นตานีนี่ไม่ใช่ต้นอะไรที่เรากินปอกกินน่ะ
ต้นอะไรล่ะ แบบบอก
ต้นไม้มีใบ
ต้นอะไร
ใบตอง
โอ๊ย ช่วงสุดท้ายของ I Love Thailand แล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นเรื่องของตัวเลขและก็สถิติ ทีมที่นำอยู่จะเป็นคนกำหนดตัวเลขโอลิมปิก ครั้งที่ 30 ประเทศไทยของเราเนี่ยส่งนักกีฬาไปเข้าร่วมกี่คนคะ
111 คนครับ
มากกว่า
หมุนวงล้อค่ะ
ไป
ความสุขแบบนี้พบได้เสมอในประเทศไทยของเรา เพราะอย่างนี้ไอก็เลย I love Thailand
หัวใจเราผูกกัน